แจกคนตันตู้
เฮ้ยกลับมากลับไหม
อุ้ย
เดี๋ยวค่อยคิด มาแล้ว
เฮ้ย
มาเลี้ยวมาเลี้ยวเอาคุณ
ตามคุณไทย
สองเซ็งสองเซ็งเซ็งสงสาสี่สอง โสเส เอ้า ไปไหนอ่ะโอ้มาค่ะ เลือกให้อยู่เลือกให้
มาไหม
ไฟฉายคุณหาอยู่บ้านเล็กนะฮะ
อยู่ โอเคค่ะแต่ให้จะล่มให้กำลังจะล่ม
นิวคุณมานี่มัน
ให้กำลังจะล่ม ให้กำลังจะล่มให้ล่มให้จะล่มให้จะล่ม
อ่ะ
ให้จะล่ม ให้กำลังจะ สิ้นใจ หัวใจของไฮเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก
อีบ
หัวใจของไฮ
เอ๊ะเหมือนจะแวะมาทางนี้ป่ะคุณนะคุณไม่ได้มา